ไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง
สนุกสนุกค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนเลย
ไปที่
เออ
อ่ะเลยเขาบอกว่าเราไปเออไปทริปตั้งแต่ทริปแรกเอาแรกตั้งแต่ทริปแรกก่อน
เอาอะไรกัน
ทริปแรกไปไหนนะ
ทริปแรกไปฮ่องกงไหมอ่ะเออฮ่องกงฮ่องกง
โอ้ไปฮ่องกงไปฮ่องก ง
ไปขออะไรมามั่งจ้าฮ่องกงอ่ะ
ก็จริงๆก็ไปไปไหว้พระเอาสิริมงคลด้วยแหละค่ะ ก็เริ่มต้นเนาะแล้วก็ก็อยากให้แบบทุกอย่างราบรื่นอืม
ขอแบบอะไรให้นายด้วยแต่ไม่ยอมบอก
บอกแล้วเดี๋ยวไม่เป็นจริง
มุกนี้เป็นอีกแล้วนะคู่เนี้ย
<laughs> เออ
เออแล้วก็คือเราไปสถานที่ตามที่แบบลงรูปเลยป่ะแบบ
ฮ่องกงก็ใช่ค่ะจริงๆไปหลายที่บางที่ก็ไม่ได้ลงรูปอย่างเงี้ยอืม
อันนี้คือไปตามรอยใครหรือเปล่าคะในการมูอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ที่ฮ่องกงเขาจะขึ้นชื่อเรื่องบางทีเรื่องความรักเรื่องหลายๆอย่าง
อืม
ตามรอยอินเทอร์เน็ตเลยค่ะส่วนใหญ่ใช
เออ เออ
เพราะว่าใน่ส่วนของเขาฝั่งไทยเขาก็ไปแก้ชงมา
อ่า
เออหมอช้างบอกแนะนำว่าถ้าแก้ชงวันนี้มันจะเสริมเรื่องความรัก
ฝั่งหนูเริ่มต้นบนเลยค่ะ
ใช่เลย
บนเรื่องความรักเหรอ
ไม่ได้บนไม่ได้บนก็ไปขอแหละค่ะ
ไปขอเรื่องความรัก
บอกว่า
ส่วนใหญ่ก็ของานค่ะรวมๆนิดนึงนิด
ถ้าก็ขออีกเหรอคะงาน
ไม่ขอความรักหรอ
นึง
คนมองตรงอ่ะ
ก็อยากให้ทุกอย่างมันก็ราบรื่นทั้งทุกอย่างเนาะอาจจะไม่ได้ขอเป็นปริมาณอยากให้ทุกอย่างแบบค่อนข้าง smooth อะไรอย่างงี้
พอขอเสร็จกลับมาก็แพ็คกระเป๋าไปดูหิมะต่อเลย
อาจจะเที่ยวเก่งค่ะยอมรับ
อืมเออ
คือช่วงนี้คือเที่ยวหรือ
เที่ยวจริงๆเฟิร์นรอละครเปิดกล้องค่ะตอนนี้พอยังไม่เปิดเราก็กลัวว่าเดี๋ยวถ่ายละครแล้วมันจะยาวก็จะชวนเพื่อนๆชวนผู้จัดการอะไรเงี้ยไปเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างเห็นใช้ชีวิตสุดเหนี่ยวเอ้ยเต็มที่มาก
ดีค่ะก็เหมือนแบบเราไปเราเราไปทีเฟิร์นไปหลายวันค่ะไปเป็นสิบวันอะไรอย่างงี้ก็จะได้ไปหลายที่หลายเมืองก็สนุกเช่ารถขับกันอะไรอย่างงี้
ในในบทว่าไปนานคิดถึงมาก
เออมันก็ไปนาน
ชอบบวกเลยค่ะหนูบอกหนูไปสิบเขาบอกว่าหนูไปสองอาทิตย์จะเป็นเรื่องที่เถียงกันตลอดเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นไปสิบเขาจะบอกว่าสองอาทิตย์อยู่อย่าง
เออ
อ่
งี้
เขากลัวหลง
า
ใช่ไหม
เออเขากลัวเธอหลง
เขาบอกแล้วว่าไปเมืองนอกเดี๋ยวมันไปหลงทางแต่ขอให้อยู่เมืองไทยหลงเขา
แ
แค่คนเดียว
เออ
รง
สรุปอยู่เมืองไทยต้องหลงเขาแค่คนเดียวไหมคะเฟิร์น
จะเมืองนอกหรือเมืองไทยก็หลงทางหมดค่ะเป็นอย่างเขาจะรู้ว่าเฟิร์นชอบหลงอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าเขาก็ห่วงแหละ
อ่า
ชอบที่มีสติเนอะ
อืม หนูเหรอ
เออ
ตอบไม่หลุดเลยอ่ะ
ปกติจะต้องแบบว่า
หลุดเหรอไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุด
ไม่ไม่ก็ไม่หลุดเลยแต่ทางนู้นอะเขาหลุดเยอะ
ไม่หลุดเลย
เออทางนู้นเขาบอกว่าทำไมไปไม่ชวนเขาเลย
มาก
เขาทำงานหรือเปล่าคือจริงๆอย่างทริปเนี้ยเฟิร์นวางแผนกับเพื่อนๆมาเป็นแบบเป็นปีแล้วอะค่ะใช่
เออ อืมเขาบอกว่าเขาพร้อมจะ เลื่อนงานแล้วเพื่อจะไปดูเราเพราะเรากลัวเราซุ่มซ่ามอย่างนู้นอย่างนี้
โอ้โหเขาเลื่อนงานไม่ได้หรอกค่ะ
เออแล้วเห็นไปเม้นไอจีไอจีว่านู่นนี่ก็บอกว่าคิดถึงเหรอ
อืม เขาเขาก็คนเป็นคนเม้นค่ะเออก็แซวกันแหละค่ะเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ระหว่างที่เราเที่ยวอยู่เราได้ดูเขาสัมภาษณ์ไหมอะ
ได้ดูค่ะได้ดู
อย่างงานละอย่างงานตอนแจ็คดอกสีส้มเขาก็เขินตัวบิดเลยนะ
ใช่ค่ะ น่ารักดีค่ะ
เราฟังสัมเราฟังสัมภาษณ์เขาไปนี่ต้องยิ้มไปแบบเขินไปไหมคะ
เพราะเขาจะหยอดตลอด
เออ
เขาจะต้องมีมุมหยอด
เออเขาหยอดเก่งเขาหยอดเก่งอะก็ก็เขินค่ะดูสัมภาษณ์ก็เขินอื
อืม
แต่เขาแต่เขาข้างรักมากเวลาเราไปนานๆอะความถี่ขนาดเนี้ยในการวิดีโอคอลคุยกัน
ม ก็
หรือว่าไลน์ตลอดเวลา
ก็ก็ตลอดก็คุยกันเรื่อยๆค่ะ
ไลน์เหรอหรือว่า call เลยหรือว่า
ก็ทั้งทั้งสองอย่างยกเว้นถ้าเกิดเราเปิด map ดูอะไรอยู่ก็จะไม่ค่อยได้คุยแต่ถ้าเกิดว่าว่างๆก็คุย
ไม่แต่ แต่นายเขาก็บอกว่าเขาบอกฝันดีทุกคืน
ทุกคืน
ด้วยน้ำเสียงที่เขาบอกว่าให้เราให้มาถามเราเอง
<laughs>
เขาเขาเขาโยนมาเลยว่าให้มาถามเราเอง
เสียงไหนเสียงไหนเสียงไหน
เออ
คุณพูดได้เหรอ
ได้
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 พี่ไม่ติด
ที่เราฟังอยู่
เขาอาจจะติด
อันไหนทำเสียงได้ลูก
เออ
ไม่ได้ไม่ได้คือไม่หรอกก็พูดไม่ได้เขาบอกว่าเขาเขาอยากเป็นผู้ชายเท่ๆเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวดูไม่เท่
คือเป็นแมวเลยเหรอคือเสียงเป็นแมว
อ๋อพี่ฝากข่าว
เขาก็จะอุ้ยก็นั้นก็สาวไปนิดนึง
สาวไปสาวไม่เท่าไหร่จะสาวเพิ่ม
แต่เขาบอกเองว่าให้มาถามเอาเราเอง
เขาเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างอ้อน
อ่า
อืมค่อนข้างอ้อน
เขาอ้อนยังไง
ยังไงสิ
เขาก็ประมาณแบบฟันดี้ค่าอะไรอย่างงี้
หวาน
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเอาของเรามาเล่าไม่ได้หรอก
แต่เขาบอกว่า แต่เขาบอกว่าเวลาเฟิร์นเปลี่ยนเราก็เสียงสามเหมือนกัน
เราก็เปลี่ยนนะ
ก็ ก็ใช้ได้ก็มีบ้าง
เออ
ยกตัวอย่างเสียงสามไปสิ
เออ
เออ ชัดๆน่าจะเป็นแบบฮัลโหลอะไรเงี้ยทุกคนจะรำคาญใจเย็นๆอย่าแซวดัง
โอ้ ย อันนี้สามสามสาม
สามร้อยไม่ใช่เสียงสามธรรมดาเสียงสาม
เออ
เขินไง
ร้อย
ถ้าโอนห้าร้อยจะมากกว่านี้นะ
อะไรตรงตรงนี้นะแรง
แฟนเขาเสียงเปลี่ยนธรรมดาแหละ
แรงเกิน
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่ถามเลยเหรอ
เงียบแสดงว่า
และตอนนี้สรรพนามมันเปลี่ยนหรือยังคะในการเรียกกันและกันอย่างเงี้ยครับ
ก็แบบที่เขาเรียกหรือที่เขาบอกแหละค่ะ
ไปขา
เออ
อืมเพราะว่าขนาด
เราล่ะเราอ่ะ
อ่านายขาปะคะ
ก็มีบ้าง
เอ
ลองสิลองสิ
อ
ไม่เอาแล
เออ้
ว
แต่ว่าพอแบบสถานะเปลี่ยนคือการพฤติกรรมระหว่างคู่เปลี่ยนเยอะเลย
อ๋อมันก็มีมุมหวานอย่างที่ทุกคนแซวนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตอนเถียงกันอะไรเงี้ยก็มีค่ะเหมือนเดิมเหมือนเพื่อน
ไม่นี่คือเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ก็บอกสถานะเปลี่ยน
เออ
อุ้ย
อ๋ออ๋อใช่เขาฝากมาอัพเขาฝากมาอัปเดตอีกอันหนึ่งด้วย
อืมแรง
เออทุกคน
เขาบอกว่าคะแนนเพิ่มหรือยัง
ว่า เอาจริงๆมันไม่ได้มีให้คะนงคะแนนอะไรไม่ได้เออแต่ว่าคือด้วยด้วยสถานะที่ทุกคนแบบถามอะไรเงี้ยคือเฟิร์นกับเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้
อ่า
ไม่ได้แบบมาหยิบยกพูดอะไรกันอืมแต่
แต่เขาก็บอกว่าให้เราสถานะเฟิร์นนะว่าเรียกแฟนได้หรือยัง
ก็เขาก็ไม่
คือเขาให้เกียรติเราอะ
เออเขาให้เรา
ก็เดี๋ยวรอถ้าเขาอยากเรียกแฟนเมื่อไหร่ก็เรียกแต่ถ้าเขาพูดว่าเออ
โอ้พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเอออยากจีบไปทั้งชีวิตก็เออก็ให้จีบก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่เพราะว่าคำ เพราะว่าเพราะว่าคำสัมภาษณ์ทุกครั้งที่ตบท้ายก็คือบอกฝากไปถามใบเฟิร์นด้วยว่าที่ทำคะแนนมันเนี่ย
ได้หรือยัง
เรียกแฟนหรือยัง
เออเห็นผลบ้างหรือยัง
อ๋อ
พี่ก็ฝืนใจ
สนใจเนาะลำบากใจไม่เป็นไรก็รอรอเขาถามค่ะเขาอยากเรียกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละค่ะ
ก็คือเรียกแฟนได้ไม่ติดเนาะ
ก็เดี๋ยวรอรอรอฟังจากปากเขา
แต่แต่ว่าตลอดเวลาที่แบบเขาทำคะแนนอ่ะเขาก็แบบเหมือนเป็นทุกอย่างให้เฟิร์นอ่ะนั่งแกะสร้อยไปรับที่สนาม
เอ
โมเมนต์
บินแทนพ่อแม่อะไรเงี้ย
อ ก็ก็เขาก็เป็นคนน่ารักค่ะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็จะมีแบบ moment อะไรแบบเนี้ยอยู่ด้วยกันตลอดอะไร
แล้ว
จริงๆพอย้อนกลับไปมันเราเป็นเพื่อนเขาทำอย่างนี้ให้เราไหม
ทำค่ะแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจค่ะ
โอ้
อ่า
เคยคิดไหมว่าจะเห็นนายณภัทรใน
มุมนี้
ใน moment นี้ในมุมนี้
ความจริงเขาเป็นคน take care แบบนี้อยู่แล้วนะไม่ใช่แค่กับหนูกับทุกคนในกองกับอะไรอะไรเงี้ยแต่วันนี้อาจจะเป็นเพราะทุกคนจับตามองก็เลยมองว่าแบบเออแต่จริงๆเขาเป็นคนดูแลอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
ดีไหมล่ะมันดีไหม
ดีมาก
ดีมากอยากให้ออกเป็นเสียง
ใบเฟิร์นดูเปลี่ยนไป
หรอ
เออ
ดูยังไง
อีกคนแล้วก็ดู soft ดูหวาน
ดูตอบ เออดู soft ดูเป็นสาวหวานเป็น
นี่ soft นี่ยัง soft อีกเหรอ
เสียงสูงแล้วมึง
สาวแบบ
ดูหวาน
เออเสียงแข็งนี่
เสียงสูง
soft อีกเหรอ
จริงๆเฟิร์นยังเขินอยู่มากกับการที่ทุกคนถามทุกคนไปแซวในไอจีนู่นนี่นั่น
มันแซว
เออมันก็รู้สึกว่าเป็นแบบทุกคนก็จับตามองอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะอืม
แต่ moment เรามันดูแบบว่าโรแมนติกตลอดเวลาแค่เขาเป็นเมนทุกคนก็แบบวิวแล้วนะ
โอ้ใช่ก็เห็นเหมือนกันค่ะอาจจะแบบอาจจะตัวเองก็อาจจะไม่ได้ชิน part นี้มากเนาะปกติเราตอบก็จะตอบแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันก็ <laughs> แปลกใหม่นิดนึงเหมือนกัน
มันต้องชินอ่ะเนาะ
กีกีทำได้แปลกๆอ่ะ
เบะปากทำไม
พี่กีกีทำได้แปลกๆอ่ะ
ก็กีกีไม่ยอมถามอ่ะ
กูยิ้มไงยินดีเขามีความรักก็ยินดีด้วย
เอ อ
พูดเหมือนจะแต่งงาน
อ่ะ
แรง
อ่ะบ้านบ้านเพิ่ง
เออยินไม่แสดงความยินดีก่อนบ้านเสร็จแล้วพี่ยินดีด้วย
เสร็จไง เออดีใจด้วย
ยินดี
เออ
กี่ปีนะ
ถึงแล้ว
ครับ
บ้านหลังนี้
ถึงความฝันแล้ว
สอง สองปีค่ะสองปีถึงฝันแล้ว
สองปี
อันนี้เราเสร็จกับทนายใช่ไหม
เสร็จก่อนค่ะเสร็จก่อน
งบงบงบไปภาพไปไหนบ้าง
อยู่ในงบเลยค่ะ
อ๋อทำไมเก่งจังอ่ะ
ใช่ หนูไม่เก่งเลยค่ะเป็นพ่อกับสถาปนิกจัดการทุกอย่าง
จริงๆทุกอย่างพอมันเสร็จ
คือพ่อต้องแบบ ต้องนี้นี่นี่ตาม
คือเฟิร์นโชคดีที่สถาปนิกเฟิร์นเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องซื้อหรอกเนาะอันนี้ใช้แค่นี้พออันนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็ช่วยกันจนมันอยู่ในงบเฟิร์นก็เออเอออาอาแล้วก็อู้ดีจังเลยอะไรเงี้ย
เยอะไหมคะ
นายมีส่วนไหมคะกับบ้านหลังนี้
ก็ปรึกษาหลายๆเรื่องมา
เออ
เขามี
สักพักแล้วค่ะ
มีแวะแวะไปดูไหมคะ
ก็ตั้งแต่ตอนลงต้นไม้นู่นแหละค่ะ
เออ
ในเรื่องของสวนต่างๆเนี่ยเรื่องของต้นไม้เหรอเป็นหน้าที่ของนาย
ก็จริงๆส่วนใหญ่เฟิร์นจะแบบปรึกษาเรื่องพวกหินอ่อนอะไรเงี้ยอยู่ช่วงนึงก็จะส่งกันไปส่งกันมาเขาก็ถามว่าอันนี้ลายนี้ดีไหมหนูก็ลายนี้ดีไหมอะไรเงี้ย
อืม
ปลูกต้นอะไรไปบ้างแล้วคะ
ต้นรัก
ต้นรัก
ไอ้
ต้นรักมีหรือยังคะ
ชาเป็น olive เป็นสนเป็นอะไร
อ๋อไม่มีต้นรักเนาะ
ค่อย
อ๋อ
จริงๆมันได้ดั่งใจเราทุกอย่างมาหลังจากที่รอคอยมานาน
ๆได้ดั่งใจทุกอย่างเลยค่ะแต่บางอย่างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางทีฝนตกน้ำซึมเข้ากำแพงอะไรอย่างงี้เล็กน้อยก็แก้ไปตามเรื่องค่ะ
มูลค่าทั้งหมด
ก็โอ้รวมๆไม่ไม่แน่ใจเลยค่ะก็ประมาณเดิมแหละคือไม่ได้เกินงบไม่ได้อะไรเลย
มีวิธีทำยังไงให้มันรู้สึกอยู่ในงบเพราะว่าบางทีดาราทางบ้านก็จะโดนแบบ
บ้าน
นู่นนี่นั่นบ้านดูแบบ
เออเหมือนเฟิร์นรู้ว่าเฟิร์นชอบประมาณเนี้ยที่อยู่แล้วสบายอบอุ่นแล้วก็ง่ายๆแล้วก็ไม่ได้มันก็ยังอยู่ในความต้องการเดิมไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ได้เกินงบค่ะ
เขามีมาปรึกษามาเพราะบ้านเขาไม่เสร็จสักที
ก็มีก็ปรึกษากันเรื่อยๆเลยค่ะบางทีแบบเจ้าไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน
มีแลกเปลี่ยน
ใช่แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยนความคิดกันตลอดเลยใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
อืมดูดูแปลกๆอะ
เรามีแนะนำอะไรบ้านเขาไหมเพราะว่าเขาจะเอาให้ทันมิถุนายนนี้
ก็แนะนำว่าสู้ๆนะ <laughs> ให้กำลังใจ
เออ
ไปเปิดจริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
ดูเปลี่ยนไปเนาะดู soft เนาะ
มันก็มีเขินบ้างมันก็ไม่ชินไงปกติเราก็จะแบบเอ้ยเยอะๆๆเรื่องงานอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีแบบ
เออ
หรือว่าเพิ่งกลับมาแล้วออกงานแรกแล้วต้องปรับตัว
บิดๆบ้าง
เออ
ไม่ได้ทำงานนาน
เออ
เออ
เพราะเดี๋ยวมีงานคู่ด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่
รอเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เอ อยังไงอะมันตื่นเต้นพร้อมขนาดไหนกับการออกงานคู่เรา
เอาจริงๆเราก็ทำงานคู่กันมาตลอดเนาะแต่ว่าพอวันนี้มันก็ทุกคนก็มองเยอะอ่ะมันก็แบบก็ไม่รู้ว่าไปเจอเอาเป็นไงก็เป็นกัน
อืม
แต่คู่วันแต่คู่วันแต่คู่วันนี้กับคู่วันนั้นมันต่างกันไง
เป็นไงเป็นไง
ใช่
ก็นั่นน่ะสิอย่าเพิ่งพูดใกล้ถึงแล้วด้วย
เอ
เออ
อตื่น
เออ
วันนั้น
เต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
วันนั้นเป็นไอ้นายวันนี้เป็นนาย
เออใช
แสดงว่าจะมี
่
moment แบบใบจ๋านายจ๋าให้เห็นกันใช่ไหมครับวันนั้น
ไม่รู้เลยไม่ไม่ได้คิดถึงวันนั้นเลยค่ะรอดูจะเป็นไงก็เป็นปล่อยให้มันเป็นไป
เฟิร์นคิดไหมว่าใครจะเขินกว่ากันถ้าจะต้องมานั่งแบบว่าสปอตไลท์จับทั้งคู่พร้อมกันในวันเนี้ย
หนูว่าเขาเขินกว่า
อืม
เพราะหนูจะขี้เก๊กก่อนนิดนึง
เออ
อ่า กลัวเขาเก็บทรงไม่อยู่นะ
อืมเขาชอบแบบยิ้มแล้วแบบ
เพราะทุกครั้งทุกครั้งเราจะเห็นใช่ไหม react ของเขาเวลาเขาตอบสื่อแล้วแบบเราโดนจี้อ่ะ
ใช่ คือต่อให้ไปไหนด้วยกันแล้วแบบถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนเขินกว่า จริงๆหนูก็เขินหนูก็จะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยเขาจะยิ้ม
เก็บเก็บอาการอยู่
เออกัดกัดลิ้นไว้ก่อน
เออ
เออเหมือนเหมือนเวลาลงรูปเหมือนกันนายเขาบอกว่าทำไมไม่ยอมลงรูปเขาบอกว่าอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำคนเดียว
ใช่
ทำไมเขายังขนาดนั้นเลยอ่ะเรา
คือบางบางทีหนูไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องลงรูปอะไรกัน ก็ลงกันเป็นวาระโอกาสเวลาอยู่ด้วยกันได้เจอกันบางทีต่างคนต่างทำงานทั้งวันนะเนาะแล้วพอได้เจอกันทานข้าวเย็นอะไรเงี้ยมันก็อยากอยู่ด้วยกันตรงนั้นพูดคุยกันก็เลยไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องลงรูปต้องไลน์
ชอบเก็บ moment ด้วยกันทั้งคู่ เลยใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่เน้นถ่ายรูปแต่
ต่างต่างคนต่างเก็บอะ
แต่เน้นเก็บ moment
ก็จะด้วยก็รูปถ่ายกันเล่นๆกันก็มีอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบก็เก็บไว้เป็นความทรงจำมีบ้าง
เยอะไหม
เออ
ผลงานเรามีอะไรบ้างปีนี้เพราะว่ากลับมาลุยงานแล้ว
อัปเดตสิ
เออ
ผลงานเหรอคะจริงๆก็รอละครเปิดกล้องเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ก็รอบทก็เลยยังแบบไม่ได้เปิด
เห็นว่าจะได้ทำงานคู่กับนายในละครใช่ไหม
ละครเหรอคะ
เออเห็นบอกว่าจะมีติดต่อเข้ามา
ตอนนี้ฝั่งคนยังยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ไม่ได้ทราบค่ะ
อืมก็คือจะรับเต็มที่เลยปีนี้หลังจากนี้ไป
ก็จริงๆที่มีอยู่สองสองเรื่องที่มีแผนเดิมก็คนคิดว่าก็น่าจะแน่นปีนี้ถ้าถ้าได้เปิดนะคะถ้าบทเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นตำนานสองปีต้องจองตัวมันยังมีเกิดขึ้นมาสำหรับใบเฟิร์น
ไม่ละค่ะไม่ละค่ะ
เพราะว่าสมุดจดไม่หายแล้ว
ไม่หายแล้วแล้วก็เออตอนนี้ได้ค่ะตอนนี้ได้แต่รอสองอันนี้เปิดก่อน
อ๋อก็คือมีคิวได้เลย
ได้ค่ะได้โอเค
โอเคอ่ะอินเสิร์ตจากคนสวัย
ขอบคุณคร บ